สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้ผมก็อยู่กับ จี เอ็ม P'CHAI นะครับน่าจะชัดเจนกันอยู่แล้วน่าจะรู้จัก
โทษโทษนะครับกล้องโทษเฮ้ยเราออกเถอะป่ะเฮ้ยเขาเล่นเองคนเดียวป่ะ
น่าลุ้น เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราแนะนำดี
ออกไม่ได้
โอ้
กว่า
โอ้ถ้าพี่เล่นขนาดนี้เราก็ตกงานแหละ
ก็ตอนนี้ครับเราอยู่กับ
ฮะ
จี เอ็ม P'CHAI ครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
เขาจะไม่เรียกว่า จี เอ็ม กันใช่ไหม
ใช่เรียกหมึกหมึกอ่า
พี่ ClickALot
หมึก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 
หมึกอ่า
อ่าหมึกหมึกหมึก
ไหนไหน ขอ
หมึก P'CHAI
ชัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
ผมขอดีกว่านี่ในเมื่ออยู่กับ ที จี พี แอลทั้งทีแล้วเราจะไปต่างจังหวัดด้วยกันใช่ไหม
ฮะ
ไอ้ยะ
เมื่อกี้ผมได้คำถามมาแล้วผมไม่ได้ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ขอ <coughs> ซูม ซูมปากหน่อยซูมปากหน่อยขอครับพูดคำว่าหมึกหมึก
อ๋อหมึก
คนละทีหมึกหมึกตูน
เขาไม่ต้องบอกว่า หมึกตูน
อ่านี่ หมึกชัยไหนไหนหมึกไม่รู้แล้ว
อ่าแล้วนี่หมึกอะไร
mermaid
หมึก เอ็ม เอ็ม
เออ
โอ้โหหมึก
มัน
มันถ่ายไม่ชัดเอาปากใกล้ๆกันแล้ว
โอ้โห
มันจะทุเรศมากกว่านี้
โอ้โห
มันทุเรศมากกว่าหน้าดูนะเว้ย
มัน มันจะออกเป็นหมึกเนี่ยมันจะเป็นทุเรศไปแล้วมันจะอุบาทมากมาย
โอเคฮะ
อันนี้เขาเรื่องเราดีกว่า
อืม
เราว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นแบบ P'CHAI ปล่อยอะไรนะเขาเรียกว่า
ปล่อยของ
คำใบ้เออว่าคำใบ้คำใบ้นู้นไม่
อ่า
อืม
สุดท้ายมันเนี่ยจนรู้แล้วว่าวันนี้เกม Final Bullet มา
อืม
คงต้องเกิดคำถามแน่ๆเหมือนเรา
อืม
พี่ Final Bullet พี่เนี่ย แม่งมันเปล่าพี่
มันไม่มันบอกเร็วๆเลยนะอัดอัดเสียงนั้นมาเนี่ย FPS TPS Arcade Realistic แล้วก็มี Land War แล้วก็มี Tuning มีตีบวกมีบวก stat มีตัว character เหมือนดาราเยอะแยะมากมายพูดไม่หมด
มันไม่หมด
เฮ้ย
มันหรือเปล่า
เกมพี่มันเยอะไปแล้ว
มันเกมอะไร
เออ
เออเกมอะไรเนี่ย
เออ
Final Bullet นี่ครับงง
เออ
เกมยิง
อะไร
ฮะ
แล้วที่สำคัญสำหรับคนเล่นเกมอย่างเราเราเนี่ยนี่เล่นเกมใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับโอ้โหแน่นอนฮะแน่นอน
แข่งไหม แข่งไหม
จะเหลือพี่
จะเหลืออะไร
หมดปัญหาคาใจด้วยระบบ replay
ครับ
เออเป็น FPS ที่มี replay แล้วสามารถดูได้
อ่ะ
ดูได้แล้วมีเขาเรียกอะไร Bird Eye View สามารถดูได้ใครอยู่ตรงไหนตำแหน่งยังไงโอ้โห
ฮะ
พูดง่ายๆเวลาพวกเรา
ชัดเจน
cast เวลาพากย์เนี่ยโอ้โหซูมชัดเลยปุ๊บข้างบนดูไซจี้
ใช่
ครับ
การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเข้าไป
ใช่
เออ
ยึดสิ่งก่อสร้างยึดนู่นยึด
โอ้โหยิ่งกว่าชัดอีก
ตรงนี้ต้อง
ยิ่งกว่าชัด
จัดเต็มฮะจัดเต็มรอมานานฮะเกมแบบนี้
ที่พี่พูดมาทั้งหมดอย่างเงี้ยพวกผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยขอแบบว่าชัดๆเลยว่าไอ้เกมที่
ขอของ
ว่าคิดว่ามันของของ item แบบ
ของ อันนั้นก็ใช่อันนั้นก็ใช่
เออ
อันนั้นก็ใช่
ใช่ไหม
ขอแบบหน้าด้านๆด้วย
จุดเด่นเกมพี่สั้นๆง่ายๆถ้าให้เกมเมอร์ที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่เนี่ยเข้าใจเลยสั้นๆง่ายๆจุดเด่นของเกมตรงไหนบ้างพี่
จุดเด่นจุดเด่นของเกมจริงๆแล้วคืออยู่ในโหมดในฝันแล้วทำให้มัน balance เช่น
ฮะ
ตีบวกเคยเห็นเกมยิงยิงมีตีบวกป่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
ยิงยิงกระสุนหมดเฟี้ยงปืนใส่เลยเห็นป่ะยกปืนขึ้นมากันกิ้ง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 
เออ เออ
นี่แค่นี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างทำ
ฮะ
ภายใต้ concept balance
ครับ
balance นะฮะ
balance คือหมายว่าต่อให้
ไม่ สมดุล
บวกไป เต็ม max ยังไงก็ตามแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้บวกอะไรเลยยิงมาต้องต้องสู้ได้
ใช่ นี่ exclusive นิดนึงเลยดีกว่า ตีบวกมีทั้งหมดหกความสามารถ
อืม
อ่ะ
เอาเป็นว่ามีกระสุนละหนึ่ง
ไอ้ยา
อ่ะ
เพิ่มกระสุนเพิ่มจำนวน
ไอ้ยา
อ่ะ
กระสุน
เพิ่มกระสุน
ความเร็ว
มีเพิ่มความแม่น
อ่ะ
ความแม่น
อ่ามีเพิ่มแรงแรงแรงลดแรงถีบ
ลดแรงถีบแรง
อ่ะ
ลดแรงถีบอ่ะ
กระแทกเวลายิง
แล้วก็เพิ่มจำนวนความถี่กระสุนออกไป fire rate
อ่ะอ่ะยิง
ยิงเร็วขึ้น
ยิงเร็วขึ้นอ่ะ
เร็วขึ้น
อัตรา
แล้ว
เร่ง
แล้วก็ reload เร็วขึ้น
อ่ะ
reload เร็วขึ้นอ่าโอเค
อ่า อีกอันหนึ่งวิ่งเร็วขึ้น
โอ้โห
หกอันแต่ตีบวก max ได้แค่ห้า
หมายถึงว่าเลือกได้แค่ห้าอย่าง
เลือกไม่ได้ random
อ๋อ random ด้วย
มีหกอัน random หนึ่งแล้วมันจะไม่ balance ยังไง
อ่ะคือตีบวกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนตีบวกเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรแต่เพียงแต่ว่า
คุณจะเฉพาะเจาะจง
จะไม่ได้เจาะจงไม่ได้
แต่เพียงแต่ว่ามันสร้างความสะดวกสบายให้กับคนเล่นมากขึ้น
ใช่
อืม
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วมันคือ balance เกมนี้ฝีมือล้วนๆ
ใช่ ใช่
อ่า
สุดท้ายถ้าถ้าถ้าอัปเกรดเต็มหมดก็คือเต็มหมดเท่ากันทุกคนยังไงก็
อ่า
ใช่เพราะมันได้
balance อยู่ดี
อ่า
แค่ห้าหมายความว่าบอกตรงเลยทุกวันนี้คนกลัวเลยว่า
อ่ากลัว
อืม
เทพเทพทู
เทพถูกต้อง
เทปทรูเทปทรู
กลัวเทพทูเกมนี้เทพทูไปแล้วตันบวกห้าทำไง
อ่า
ตันบวกห้าก็
ก็
แค่นั้นน่ะก็ยิงยิงแค่นั้นก็ทำอะไร
ก็แค่นั้นน่ะเออก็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 แค่บวกห้า
อ่า
ไม่ก็อาจจะไปเติมซื้อชุดเท่ๆนู่น
อ่
อ่า
นี่ก็เติมไป
รอ
า
ดิ
รอกว่าเขาถือว่าเก่งกว่า
อ่า
อ่าอ๋อโอ้โหหล่อ
logic นี้ logic นี้มี
นี่รอกว่าเก่งกว่าถูกต้อง
อ๋อ หล่อกว่าถือว่าเก่งกว่า
หรือว่าโปร
อือหือ
แพ้โดนยิงยับไปแต่ชุดรออ่ะ
อ๋อชุดหล่ออ่ะก็คือกดกดเข้าล็อบบี้มาปุ๊บตัวกูหล่อหมุนหมุนดูกู
อ่าถูกต้อง
อ่า
ชนะละ
ถูกต้อง
โอ้โห
รอใครชาวบ้าน
โปร นะ
อ่ะพูดถึงตัวเกมไปแล้วมาพูดถึงการแข่งอีสปอร์ตดีกว่าเพราะว่าทุกคนที่ติดตามพี่ชัยมาเชื่อได้ว่าทุกคนต้องมองว่า
รู้มือ
สุดยอดแห่งวงการอีสปอร์ตเนี่ยถ้านับมาเป็นมาเป็นคนๆเนี่ยพี่ชัยต้องหนึ่งในนั้น
อืม
โอ้โห
พี่ชัยทำอะไรกับวงการอีสปอร์ตบ้านเราบ้างฮะ
โอ้โหตอนนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าเราอยากให้วงการอีสปอร์ตสีขาวเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดหนึ่งพื้นที่จัดงาน
อ่า อ่า
ต้องลานโปรโมชั่นเซ็นทรัลพัฒนาเท่านั้น
อ่า
โหเท่านั้นน่ะ
เพราะว่า อามุ่งอาม่าเดินมาอย่างเงี้ยสมมติอาม่าเดินมา
ฮะ
อาม่าเดินมาเห็นเด็กเล่นเกมในร้านเกมทำไงอารมณ์ขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลื้อหมกมุ่งอยู่
อ่า อ่า
เออไป
แต่ในนี้
อ่าเพราะปิด
มั่วสุมอะไร
อ่ะ
ประตู
มั่วสุม
พอมาเดินมาเจอกลางห้างอ๋อกลางห้างมีให้เล่นเกม
ไหล
ไอ้ยะ
แข่งเงินได้รางวัลกันแบบเป็นแสงๆอาม่าเกิดอะไรขึ้นตบหัวหลังเลยมึงไปเอากระแสงมาให้กูเลยไปเลยใช่ไหม
ฮะ อ่า เออ หลายคนงงลานของเซ็นทรัลคืออะไรคือลานกว้างๆนะที่เราได้เห็น
ลานอีเวนต์เลยคนเดินช้อป
อ่า
พอเข้าไป
ปิ้งเดิน
อ่า
ในห้างปุ๊บเห็นลานกว้างๆใหญ่ๆนั่น
ผ่าน
ใช่
นะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็มีต่ออีกแน่นอนเราผลักดันหนึ่งแล้วมีพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็น mass
อ่ะ
เป็น mass สำหรับบุคคลทั่วไปคือไม่ได้ไปอยู่ในหลืบๆซอยๆ
อ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเงินรางวัล
อ่ะ
ที่จูงใจให้คนเล่นแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยถ้าเราเล่นแล้วเรา
เก่ง
เก่งได้
ฝึกฝน
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย แม่เป็นดาราเป็นชีชื่อเสียง
อ่าเป็นเซเลบเซเลบ
เออเป็น
เป็นมืออาชีพ
ขึ้นมา
เซเลบ
เป็นนักกีฬามืออาชีพ
ใช่ไหม
เออขอพูดเต็มปากหน่อยนักกีฬามืออาชีพเนี่ย
จริงๆอ่า เออ
เออรู้จัก
คือ
จะมีจริงๆอ่ะ
เปล่า
คือหลายคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยคำว่านักกีฬามืออาชีพบ้านเราเนี่ยฝัน
เออ
อืม
อ่า
พี่คิดว่าไงฮะคำว่าฝันของเขา
ผมต้องบอกตรงๆว่าในใจผมอะแข่งเกมครั้งแรกอะ ได้รางวัลอะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
<laughs> รางวัลนะ
แข่งเกมครั้งแรกได้รางวัลเป็นหนังสือรายสัปดาห์สองเล่ม
เอ๊ะ
สุดยอดจริง
คือ
ภาคภูมิใจมากเป็นเกียรติกับวงตระกูล
ยุค คือผมพูดชื่อไม่ได้ไง
ฮะ อ่ะ
แล้วครั้งที่สองไปแข่งเกมได้รางวัลเป็นอะไรรู้ไหม
ฮะ
ชั่วโมงเล่นเกมอินเทอร์เน็ต
โอ้โหเล่นเกมฟรี
คือคือเออเออเล่นตอนแต่ก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตเป็นเป็นเป็นเครื่อง
ฮะ อ่า
Family เล่น
อ๋อเล่นเกมฟรี
ชนะที่หนึ่งได้ฟรีสามชั่วโมง
อ่า
ปั๊ดโท
น้ำตาจะไหล
กูเล่นมึงตั้งกี่ชั่วโมงฝึกกว่าจะเก่ง
อ่ะ
โอเค
ง่ายๆอย่างนี้
ในอดีตมันเป็นฝัน
ครับ
อืม
ที่พูดเนี่ยเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันยังไม่เขาเรียกว่า
ฮะ
worldwide worldwide ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามา
อืม
แต่วันนี้มันมีแล้ว
ครับ
ถ้าจะฝันก็บ้าแล้วแหละเพราะเมืองนอกเขาทำกันได้แล้ว
อืม
เราจะทำไม่ได้ได้ไง
ใช่
มีอะไรเราสู้เขาไม่ได้
อ่ะ
เน็ตเราสู้ได้
อ่ะ
ถูก
เออนักกีฬาเราทำไมสู้ไม่ได้ได้ที่หนึ่งตั้งหลายทีม
แน่นอนอ่ะ
เออแล้วทีมชาวแคสเราสู้ได้ไหม
แน่นอนโอ้โห
หน้าตาเราสู้ได้อยู่แล้วครับเราหน้าตาดี
ชาวแคส เออ
บอยแบนด์อ่ะ
มากฮะ
เออแล้วเวลาพูดเปิด concept หรือว่าความชัดเจนในเกมสู้ได้ไหม
ฮะ จะเหลือครับ
เห็นไหม
ครบอ่ะครบเรามีครบทุกอย่าง
ครบ ไม่ขาดนี่ทำไมจะไม่ได้
อ่า
อะโต เห็นไหม ผมว่าตากล้องมันเริ่มเมื่อยแล้ว ช็อตเนี้ย
โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วก็ การแข่งขันทั้งหมดทั้งมวลที่กำลังจะเกิดขึ้นฝากพี่ชัยหน่อยละกันว่าสำหรับเกมเมอร์เราเตรียมจะได้เจออะไรจาก
อืม
ClickALot ที่จะส่งให้บ้างฮะ
โอ้โห พูดไม่ถูกเลย
พูดไม่ชัวร์
เอาอะไรมั่งอ่ะ หนึ่งเงินรางวัลเยอะแยะประกาศไปแล้วสองทั่วประเทศไทยไม่ใช่มาจุกๆอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหมสาม
ครับ ฮะ อ่า
มีพื้นที่อย่างที่บอกว่าลานโปรโมชั่นเซ็นทรัลมา
อ่า
ทำให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่ช่วยให้เด็กๆอ่ะเกิดความนับถือจากทางพ่อแม่ไอ้ผู้ใหญ่เขา
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่าความยอมรับอืม
ใช่ไหม เกิดการยอมรับใช่ไหมสี่แน่นอนทีมต้องเป็น
อืม
professional แล้วก็ไปแข่งตามต่างประเทศต่างๆ
อ่า ครับครับ
ไอ้ยะ
ตามที่เคยทำมา
มีทัวร์
ห้าสุดท้าย
ฮะ
ดันทุกคนให้เป็นไอดอล
เออ
สุดยอด
โอ้โห
ที่สำคัญมีทัวร์ต่างประเทศรองรับด้วย
น่ะ
อือหือ
เตรียมเจอแน่นอนฮะกับเกม
เป็น global ฮะ
Final Bullet
มีแน่นอน
ฮะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่ชัยมากฮะที่วันนี้มาให้สัมภาษณ์ไม่พอ
หมึกชัยฮะขอบคุณหมึกชัยฮะ
เอาเกมดีๆแบบนี้มาให้เราเล่นแล้วก็สัญญากับเราว่าเตรียมพร้อมกับการผลักดันการอีสปอร์ตแบบแท้จริงกับเกมหกดาวที่ชื่อว่า
ใช่ครับ
Final Bullet
Final Bullet ครับ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนฮะกับเกมนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่ชัย
ครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ผมได้ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ชอบไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ฮะพี่เขาบอกว่าอยากให้ไปเชียงใหม่ เวลาเราไปจะไปเชียงใหม่ได้แบบว่า
เชียงใหม่มีอะไรดีบอกผมดิ
ถามพี่เขาสิพี่เขาไปมาแล้ว
ของกินของกินดี
ของกินอ๋อของกินดี
พวกซูชิอ่ะ
Final Bullet สุดยอดเกม shooting ระดับ หก ดาว มันขั้นเทพ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็น บี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไฟนอลบูลเล็ตไทยแลนด์ มาร่วมระเบิดความมันได้แล้ววันนี้กับ Final Bullet เกม shooting ระดับ หก ดาว เล่นก่อนเทพก่อนอย่าปล่อยให้ใครมาคว่ำคุณได้